จริงหรือไม่ อดีตนางเอกช่องเจ็ดคนนี้ เบี้ยวละครไปรับงานอีเวนต์ ผันตัวเป็นนางเอกฟรีแลนซ์อีกรายแล้วเรียบร้อยสำหรับแม็กกี้อาภา ลูกสาวคนสวยของซูโม่ตุ๋ย อรุณภาวิไล หลังทำงานอยู่กับช่องมานานถึงสิบปี โดยล่าสุดแม็กกี้ได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยสาเหตุไม่ต่อสัญญาขอเป็นอิสระ พร้อมเคลียร์ข่าวเมาส์ข่าวลือเบี้ยวละครไปรับงานอีเวนต์ ซึ่งเธอก็ได้เคลียร์ประเด็นนี้ว่าไม่มีการเบี้ยวละครไปถ่ายละครทุกวันเลยค่ะ และพิธีกรก็ได้ถามว่ามันมีข่าวออกมาไงว่าพอจะขอคิวกองละครก็ไม่ให้ แต่ให้คิวอีเวนต์ แต่จริงๆเขาไม่ได้พูดถึงเรา เขาพูดถึงนักแสดงหลายๆคน แต่ตอนนั้นโยงมาถึงเขาด้วย แต่จริงๆไม่ใช่เราถูกไหม เธอตอบว่าไม่ใช่ ซึ่งพ่อตุ๋ยก็ได้กล่าวเสริมอีกว่านักแสดงไม่จำเป็นต้องตามกองถ่ายตลอดเวลา เพราะว่ากองถ่ายเนี่ยเขาจะถ่ายเป็นเดือน เพราะฉะนั้นจังหวะที่มีงานนอก เขามาล็อกเรา เราก็ต้องแจ้งกองถ่าย แม็กกี้กล่าวต่อว่าไม่ แต่ตอนนั้นไม่ได้มีงานอื่นเลย ต้องอธิบายว่าสมัยแรกๆที่เข้ามาเรียน เรียนหนักมาก เรียนม.กรุงเทพอินเตอร์ พอเรียนอินเตอร์ปุ๊บหยุดไม่ได้เลย แล้วอาจารย์ค่อนข้างจะเข้มงวดมากเลย นั่นแหละติดเรียน พอเรียนปุ๊บถ่ายละครก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน คุณแม่ก็จะคอยรับไปสอบ มากองถ่ายตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตีห้า แล้วก็ไปสอบ พอสอบเสร็จก็กลับมาถ่ายละคร ไม่มีอีเวนต์เลย คือถ้ามีก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ไม่มีจริงๆ อาจจะมีคนพูดพูดกัน แต่เราก็กล้ายืนยันว่า ถ้าเราไปจริงมันต้องมีรูปถ่ายอยู่แล้ว